โอเค สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาถึงที่ก็ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับผม เกียร์นะครับผม น้ำมันเครื่องเข้าเกียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่าน นะครับ น้ำมันเครื่องเข้าเกียร์เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องเข้าเกียร์เรียบร้อยนะ ก็ พอน้ำมันเครื่องเข้าเกียร์เนี่ย <coughs> พอน้ำมันเครื่องเข้าเกียร์เนี่ยครับ มันทำให้ความหนืดน้ำมันเกียร์เนี่ยมันลดลงนะครับผม ทีนี้ก็ทีแรกก็100 ชั่วโมงครับรู้เรื่องนะครับ ในกอง strainer หรือกองเกียร์นั่นแหละครับผมเรียบร้อยนะ ในกองเกียร์มีเศษเหล็ก อะไรเรียบร้อยในเกียร์นะเกียร์ นะครับผม 20,100อ่ะจะตีไปถึง 20,200แล้วกัน นะครับผมกับการใช้งานโหดๆนะครับผมก็อะไหล่ที่เสื่อมสภาพเพียบเลยนะครับผมพวกสายพวก อะไรต่างๆนะครับผม พวกสายพวกอะไรต่างๆเนี่ย มันกรอบหมดเลยนะครับเห็นไหม มันกรอบตามอายุของมันก็ 20,000 กว่าชั่วโมงก็ควรจะ overhaul ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ส่วนมากก็ถ้า PM ไม่ถึงมันก็ จะไปไวกว่านี้นะครับ สองลูกลูก SQ นะครับ SQ เบรกนะครับผม นะครับ <coughs> เอาเรามาบวกกันก่อนนะครับ ก็ เนื่องจาก ตอนนั้นนะครับผม PM มันเกินไปประมาณ250ชั่วโมงรู้เรื่องเลยครับผมเนื่องจากผมไประยองเนาะ แล้วทีนี้เนี่ยพอมาถึงปุ๊บ PM มันเกินไป100ชั่วโมงผมก็ต้องรีบแจ้งพอรีบแจ้งปุ๊บอีก150ชั่วโมงเขาถึงมา PM นะ มันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้พอ PM เสร็จปุ๊บน้ำมันเกียร์ดำทันทีนะครับพอน้ำมันเกียร์ดำทันทีผมก็สงสัยเนาะ <coughs> ผมก็สงสัยผมก็เลย สงสัยก็เลยให้ช่างตรวจสอบดูว่าทำไมน้ำมันเกียร์มันดำแล้วทำไมน้ำมันเครื่องมันหายไปตั้ง10 ลิตร อ่ะทีนี้ก็ทดสอบกันดูทดสอบกันไปทดสอบกันมาเรียบ ถอดกรอง strainer ดูครั้งแรกก็กรองเกียร์นั่นแหละนะ ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมไม่มีปัญหาอะไร ก็ใช้ไปก่อนพอครั้งที่2เนี่ย วันนั้นสายไฮดรอลิกเส้นนี้มันแตกพอดี สายไฮดรอลิกเส้นนี้มันแตกพอดี ก็เอามาจอด กับสายน้ำข้างเครื่องแตก นะครับผม ทีนี้ เรียบร้อยครับผม ถอดกรอง strainer ดูเรียบร้อยก็เศษเหล็ก นะครับเศษเหล็กเพียบเขาก็เลยต้องสั่งจอด ก็ระวังกันไว้นะครับดูว่าหลอดน้ำมันเกียร์สีดำเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวไว้ให้ดี นะครับผม เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับผม ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเสียตังค์เยอะนะครับดูครับ oil ไฮดรอลิกเขา oil กระจึ๋งเดียวอย่างนั้นมันจะไปไหวยังไงนะ oil ไฮดรอลิกฝั่งซ้ายมือ นะครับผมมันไม่ไหวหรอกระบายความร้อนไม่ค่อย work นะครับผม นี่นะครับก็สังเกตง่ายๆก็ สีดำเมื่อไหร่ สีมันเหมือนข้างล่าง สีเหมือนข้างล่างเมื่อไหร่ จบข่าวเมื่อนั้น คุณจอดรถเลยก่อนที่มันจะเสียเยอะนะครับผม โอเค เรามาดูเครื่องคอมมินแบบใกล้ชิดนะครับผม เป็นเครื่องเยอรมันนะฮะ ซึ่งเป็นเครื่องที่ค่อนข้างทนนะ ผมคิดว่า นะ มันก็มีหัวหมูมีอะไรอยู่นี่หว่า เนาะ พวกอะไร พวกไฟวิน เป็นเครื่องที่ค่อนข้างแรงและทนนะครับผม ดูครับ นี่ <laughs> น้ำมันเลี้ยงโทโบนะฮะ โอเคนะ เครื่องเขาก็สุดยอดนะ โอเค ก็วันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับท่านที่จะซื้อรถมือสองมาใช้งานหรือว่าอะไรก็ดูกันไว้ ก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ดูเป็นตัวอย่าง ก็ขอให้ทุกท่าน เลือกรถ ที่ดีกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ